โอเคนะครับพร้อม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีลูกค้าก่อนเลยอย่าเพิ่งโทรถือโชว์ใจเย็นๆอย่าเพิ่งถือโชว์ก็ได้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่อะไรนะ ลูกค้าดีใจนะครับ ได้รับรถ วันนี้นะครับ ผมมาส่งมอบรถเจ้าโตโยต้าคันนี้เลยวีโก้แชมป์แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับจะมาอยู่ที่อำเภอไปอยู่ที่อำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ เราก็มาโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ ลูกค้าก็ turn รถคันนู้นนะครับ ตอนนี้เป็นวีโก้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขับกลับแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ คันนี้เคยทำสีมา แล้วก็ตรงนี้เคยเปลี่ยนฝากระโปรงด้านหน้ามานะครับ มีสะกิดด้านหน้ามานิดหน่อยนะครับ จะอยู่มุมนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นอกนั้นเดิมนะครับ อันนี้แต่รถเคยทำสีมานะครับ ราคาก็ไม่แรง 300,000 ต้นๆนะครับ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถแบบนี้ก็กดติดตามได้ใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มาฟังลูกค้ากันเนี่ยถือเงินสดมารอนะครับ ตี turn นะครับ ได้รับรถแล้ว โอนให้จริงไหม
จริงครับ
จริงไหมอันนี้โชว์ อันนี้คือส่วนต่างที่ต้องจ่ายให้พี่นะครับเนาะวันนี้ขออภัยด้วยไม่มีคนมาถือกล้องให้นะครับ ก็ไม่เป็นไร รีวิวเองจ่ายเองเงินเองรับเองได้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณยืนภาพนิ่งๆขอภาพนิ่งโชว์หน่อยนะครับนี่ โอเคครับคันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอทำเอกสารให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็ ใครอยากได้คันนี้นะครับ ในราคา 200,000 ต้นๆนะครับ ก็อยู่ที่นี่ เดี๋ยวโทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ คันนี้ รถตี turn เข้านะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรหาได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งน้องก่อนกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับก่อนจะจากกันนะครับ ลูกค้าก็เดินทางกลับแล้วนะครับคันนี้ ก็ยังไงผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็ฝากกดติดตามด้วย ลูกค้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะขับคันนี้กลับนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo 2.5 นะครับ ตัวนี้เล่มพร้อมนะครับ คันนี้ไปแล้วนะครับ ลูกค้าออกเดินทางแล้วนะครับ Vigo Champ ไปแล้วนะครับ อันนี้ตี turn เข้านะครับ คันนี้ก็เป็นรถตี turn เข้านะครับ ก็หมายเลขทะเบียนบล68675นะครับ ลูกค้าสนใจ กดติดตามหรือว่าโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ราคา 200,000 ต้น เดี๋ยววันนี้เดินทางกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีจอ Android ด้วยนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าตี turn แอร์เย็นด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ มาลูกค้านะครับ นี่ครับเล่มทะเบียนก็พร้อมเรียบร้อยนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมเรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าสนใจครับ ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0985984026 นะครับ ก็มาเลยนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้ก็ กำลัง นะครับ ที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ อันนี้ก็ออกจากสำนักงานขนส่งนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ อันนี้ก็ลูกค้านะครับ ก็วันนี้มาส่งถึงที่ครับ โอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยชัดเจนนะครับกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ส่งมอบจริงนะครับ ชัดเจนจริงนะครับ อันนี้ก็มอบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็ลูกนั่งไงครับรถลูกค้าไปแล้วคำคูณคำคูณนะครับ หลาแพงเอ้ยไปดูนะครับ รถลูกค้าสวยมากนะครับวีโก้แชมป์ราคา 300,000 ต้นๆเองนะครับ ก็ คันนี้ก็ 200,000 ต้นๆนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรหาได้เลยนะครับ ที่นิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 นะครับ ขับมาแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ อ่ะนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็เดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม แดดร้อนๆกับแอร์เย็นๆนะครับ คันนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปส่งกันที่ไหนนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณมากๆครับ ที่รับชมคลิปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ